นะครับผม นี่ก็ได้มานั่งรถหล่อครั้งแรกเลยครับ <laughs> ตื่นเต้นครับทุกคนคันนี้มีแต่แล้วเราก็ต้องได้ฟังสามชา เฮ้ ย สุดยอดครับผมนี่สีปากผมว่าไม่เสียงมันดังชัดจังโอ้หันปากมาข้างหลังผมนี่เอง
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Pense à moi, c'est très bien. J'étais dans la peau, ma salle. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. J'étais dans la
สวัสดีครับผมวันนี้สไตล์เด็กรถวันว่างๆครับทุกคนไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรดีนะครับผมก็เดี๋ยวจะ พาทุกคนไปชมรถนะครับรถบรรทุก สายหล่ออีกหนึ่งคันนะครับผมพอดีผมอยู่ที่โรง MK Food แล้วทีนี้เนี่ยยังไม่ได้เข้าโรงนะครับผมยังไม่ได้เข้าแผงเขามาขึ้นมาตรวจเขาเรียกอะไรตรวจเกษตรอยู่ข้างๆกับ อยู่ตรงข้ามกับโรงที่ผมอยู่นะครับแล้วเป็นรถเนี่ยที่ผมสวนกันหลายรอบมากแล้วก็มี TikTok พี่เขานะแล้วก็คือไม่ได้เจอกันจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็เลยว่าเดี๋ยวจะเดินไปเล่นที่พี่เขาสักหน่อยก็เป็นรถใครนั้นทุกคนก็น่าจะเห็นที่ภาพปกแล้วนะผมก็เป็นสไตล์เด็กรถไงเวลาเรา เห็นรถแต่งรถหล่อรถบรรทุกสวยๆเนี่ยเราก็ชอบแบบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายใช่ไหมทุกคนแต่นี้ผมจะพาทุกคนไปชมด้วยนะครับผมว่าเป็นรถใครแล้วผมก็บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยผมยกให้เป็นต้นฉบับซีรีส์คัน500ในอนาคตผมเลยนี่คันพ่อตานะครับผมก็ว่าจะแต่งแบบนั้นเหมือนกันโอเคครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาพี่เขากันพี่เขาบอกว่าอยากได้ลิโพสักขวดผมให้2ขวดเลยไปเดี๋ยว ไปหากันเลยดีฝ่านะผมพาทุกคนไปชมพร้อมกันว่าจะหล่อขนาดไหนตอนนี้เราก็มาถึงรถหล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมเอ่ยซีรีส์500แม่สินเพชรนะครับผมก็จะเป็นรถของพี่คนนี้เองนะครับที่ใส่หมวกเป็นรถพี่เขาเองนะครับเป็นรถที่บ้านหมดงวดแล้วนะครับทุกคนดูครับผมคร่าวๆโคตรหล่อครับผม หล่อจริงอันนี้พี่เขาขึ้น ทุเรียนนะครับเต็มตู้แล้วนะครับแล้วก็มาตรวจขึ้นจากอีกโรงหนึ่งนะแล้วก็มาตรวจเกษตรอีกโรงหนึ่งนะครับผมปิดตู้ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวรอ confirm ออกครับผมกลับมาไม่ทันนู่นครับผมพี่เจ้าของรถพี่ครับ <laughs> โอ้หล่อมากครับผมรถหล่อทั้งคนทั้งรถเลยเอาลิโพมาให้ด้วยครับผมนี่ สวยจริงอ่ะ ผมให้คันนี้เป็นต้นแบบเลยรถที่บ้านมันมีอยู่คันนึงแต่เป็นรถพ่อตา คันนั้นยังไม่แต่งอะไรฮะ ใช่อันนี้คือมาดูเป็นแนวทาง <laughs> พี่ถามจริงเอาดีๆเลยพี่จำได้ไหมอะไรแต่ละชิ้นที่ใส่เข้าไปอะ รวมๆกันนะพี่ว่าประมาณเท่าไหร่ได้
200,000น่าจะได้
<laughs> 200,000จะได้ทุกคนแล้วทุกคนดูครับผมอะไรแต่ละชิ้นอันนี้แค่ชุดหัวนะวันนี้เนี่ยผมจอดอยู่ ฝั่งรถ MK นะครับติดถนนเลยผมเห็นพี่เขาเลี้ยวหัวพอดีเลยก็เลยถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ทักพี่เขาทัก TikTok มาพอดีก็เลยได้มาถ่าย ได้มาถ่ายคลิปเล่นนะครับผมสวยมากๆเลยผมก็รีวิวไม่ค่อยถูกเลยอะอะไรแต่ละชิ้นแต่ก็คือสวยจริงครับผม เคยขับแต่สวนกันอย่างเดียวอันนี้ก็จะเป็นกันชนเลดนะครับ ดูดิอันนี้คือกันชนตัวใหญ่นะครับเป็นยิ้มใหญ่ เขาเรียกยิ้มใหญ่นะเหมือนที่พ่อตาผมเคยใส่นะครับก็คือสองอันเนี้ยติดกันเลยแล้วก็มีไฟแบบนี้ด้วย โคตรสวยเดี๋ยวถ่ายดูรวมๆเลยแล้วกันนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นชุดเลดหมดเลยที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยต่อไปถ้าผมก็ได้ขับ คันที่บ้านนะครับผมก็จะแต่งคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ว่าชุดนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นที่หลังนะเพราะว่ามันราคาหลายหมื่นอยู่นะครับผม ก็หล่อมาก ผมเห็นตั้งแต่ผมเห็นพี่เลี้ยวเข้ามาตั้งแต่พันประมาณโล2 โลเลยอะ <laughs> สวยมากครับทุกคนแล้วยิ่งวิ่งกลางแดดนะคือแบบเด่นมากๆเลยนะผมอันนี้คือแต่งสไตล์สายเรียบเลยกระจกก็จะเป็นคล้ายๆของซีรีส์ น่าจะใช่นะที่เขาเรียกกันว่าทรงอ้วนนะครับเห็นไหมมันจะเป็นโค้งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอีกอย่างเนี่ยมันจะตัดขึ้นมานี่เลย ไอ้ ที่เขาจัดเต็มครับผมข้างๆนี่ก็ อันนี้เป็นกระทะเลดนะครับ ไอ้กระทะปีเนียม ก็คือเต็มหมดเลย ชุดโครงชุดข้างนะครับโหสุดยอด นี่นะครับผม ของแท้ โหสุดจริงครับทุกคนแล้วก็มีบังฝุ่นนะครับแต่งนิดแต่งหน่อยแต่ว่าไม่ได้ยื่นมากนะครับผมเครื่องเกงก็เป็นเครื่องใหม่เลยเห็นไหมเอ่ยอันนี้เป็นตู้เรือนนะครับ อุณหภูมิยังไม่ชนพี่เขารอที่ลงนู้น confirm อยู่จะพามาถ่ายดูรวมๆคร่าวๆนะครับนี่มีปิดข้างหลังนี่หน่อยหนึ่ง อ๋อพี่อันนี้มันชิ้นเดียวกันเหรอ อ๋อผมอ้าวผมคิดว่ามันมีแค่นี้ อ๋อนี่คือครอบหมดเลย อ๋อครอบแปะไปเลยนะทุกคนเห็นไหม อ่าฮะยังสวย ตื่นเต้นด้วยนะครับเพิ่งมาเจอพี่เขาครั้งแรกเคยเห็นแต่ใน TikTok แต่ตัวจริงโคตรสวยอ่ะดูดิมีจับมงจับไอ้นี่ด้วยประตู โหสวยจริงคันนี้เป็น3ตัวนี้เป็น38หรือ3ที่4อ่ะ3ที่4อ่ะ3ที่4ใช่ไหมพี่อ๋อตัวเดียวของพ่อตาผมอะ มองไกลๆมันทำตัวเพราะว่าพี่ใส่สเกิร์ตเนี้ยหัวมันเหมือน38หัวมันใหญ่ๆ เอ้ยครับทุกคนด้านหน้าประมาณนี้อันนี้ก็เป็นแคปข้างนะครับซ้ายฝาก็จะ ไม่แตกต่างอะไรมากเลยมังฝุ่นก็มียื่นมานิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไอ้ มีทีเด็ดหลังเครื่องปั่นไฟด้วยนะน่าจะโมหมดมาดู ทีเด็ดหลังเครื่องปั่นไฟครับพอดีเมื่อกี้เมมไอความจำ iPhone ผมเต็มครับผมอันนี้ก็จะเป็นบ้านโป่งนะครับทั้งสี่ปากเลยอันนี้ไม่ได้เจาะตูดแต่อย่างใดนะครับผมแค่ยิงซิลินอยเอาแล้วก็ท่อเลด โอ้คันนี้คือดูรวมๆอ่ะสวยมากเลยนะทุกคนสไตล์เรียบๆเลยเน้นแต่งของเลดนะครับผมดูอันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟเดนโยไอ้ข้างๆครับผมเห็นปะ กระทะเลดต้องเข้าแล้วแล้วพ่อตาผมต้องจัดแล้วดิเป็นไงครับทุกคนดูเงาไม่เงาอ่ะดูดิ โหสุดจริงครับผม อันนี้เป็นรถพี่เขาเองนะ นี่บ้านท้ายตัวแม่ก็จะประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะสวยมากเลยทีเดียวนะครับผมเอาง่ายๆก็คือแทบจะไม่ยื่นเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูดิเห็นปะ มันแค่เนี้ยเดี๋ยวผมนะเห็นปะเนี่ยยื่นมาแค่เนี้ยนิดเดียวเองก็คือเหมือนมันไม่ได้ยื่นเลยนะจริงๆน้องพี่เขาก็เคลียร์เรื่องท้ายตู้กันนะครับผม แล้วถ่ายโฉบๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟที่มาจากญี่ปุ่นปะ พี่เขาจะติดทั้งห่างเลยนะซ้ายฝา พี่ครับ อันนี้เป็นไฟเท่าไหร่นะพี่ผมไม่ค่อยเห็นมีใครติดเลย
ฮะ
ไอไฟหลอดแบบเนี้ย
มันเป็นไฟญี่ปุ่นเป็นไฟ
ญี่ปุ่นแท้ใช่ไหมครับคู่มันเท่าไหร่ครับ
ใช่ ซื้อมาห้าดวงละ50 กว่าบาทเอง 50 60เนี่ย
ดวง อ๋อดวงหนึ่งใช่ไหมพี่ดวงหนึ่ง
ลืมแล้ว
ดวงหนึ่งเดี๋ยวนะ2 4 6 8 10 20ดวง ประมาณ50 10ประมาณ1,000ใช่ไหมพี่รอบคันนะ
ใช่
โอ้นี่ครับผม นี่จะพา เดี๋ยวไปถ่ายก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกับคนขับ <laughs> พี่ก็ยิ้มใหญ่ผมก็เขินพี่เขานะครับได้เจอครั้งแรก นี่มาเดี๋ยวพามาดูบ้านท้าย บ้านท้ายบอกเลยว่าส่วนมากพี่เขาจะเน้นเป็นอะไร น่าจะเป็นญี่ปุ่นแท้ทั้งหมดอ่ะ
หายากไง
ฮะ
คือมันหายากดิ
<laughs>
ไฟท้ายญี่ปุ่นไงมันเลยหายาก
ใช่ ใช่ครับผมมันหายากนะครับเห็นไหมระดับพระนครคันนี้ผมจำได้ว่าผมอะเคยเจอ TikTok พี่มาเป็นปีแล้ว แล้วก็วิ่งสวนกันตลอดเลยตอนกลางคืนนะผมก็จำได้ มันจะมีอยู่ช่วงประมาณปีเมื่อก่อนอะช่วงที่พี่ลง TikTok อะตอนนั้นขึ้น feed ผมบ่อยมากช่วงที่ไปวิ่งไม้ ต้นไม้อะไรพวกเนี้ย สวยนะทุกคนเพิ่งจะมาเจอตัวจริงนี่แหละครับผม บ้านท้ายขนาดข้างหน้าขนาดนั้นแล้วอะบ้านท้ายคือเอาสุดไง ดูฮะ เรียบมากเลยอะ นี่นะครับผม อันนี้คู่เท่าไหร่พี่ซ้ายฝา หลอดไฟ
ตู้ละร้อยเอ้ยอันนี้อะไร
ใช่ครับ
ตู้3,500
คู่3,500
ข้างหน้า4,500
ข้างหน้า4,500อ้าวมันเท่ากันไม่ใช่หรอ
มันเท่ากันแต่ว่าตัวนี้ มันเก่าแล้วไง
อ๋อมันเก่ามันเก่าอ๋อ
เก่าแล้วก็เลยมาตีแปลงใส่ตรงนี้ใส่ไง
อ๋อครับผม
เอามาแปลง
อันนู้น4,500อันนี้3,500เท่าไหร่นะ แปดไหม8,000นะครับทุกคนแค่
ไอเพราะว่าตัวข้างหน้าไม่ได้แปลงมาเลยไงตัวญี่ปุ่นแท้เลยไง
ไฟเนี้ย อ๋อ ครับผมจับใส่เลย
ใช่อันนี้ก็ญี่ปุ่นแท้แต่ว่าเอามามัน ข้างในมันเละเลยไงก็เลยเอามาแปลง
อ๋อพี่เลยต้องมาทำใหม่
ใช่บิ้วใหม่
มันก็เลยถูกกว่า
ใช่
นะครับผมนี่คร่าวๆประมาณนี้เลย โอ้บางกงแบบนี้ผมไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย เขาเรียกว่าบางโกนอะไรพี่แบบนี้นี่นะครับยี่ห้อมันคือมันนูนเข้าล้อมากเลยอะ ที่บริษัทผมใช้มันจะเป็นตัวแบบธรรมดาแล้วอันนี้มันตัวแข็งด้วยไม่ค่อยบุบ
ยางระเบิดไง
ครับต้องเข้าแล้วนะพี่ข้างหน้ามีแล้วแล้วข้างหลังยังไม่มีไม่ได้นะเดี๋ยวรอก่อนใช่ไหม เจ้าของรถบอกว่ารอก่อนนะครับผมโอ้ก็สวยอ่ะนะครับ คือรถพี่เขาสวยมากเลย พี่ก็บอกอะไรรวมๆเนี่ยประมาณ200,000นะได้ถึงแน่นอนนะครับ พี่ผมอยากจะรู้ราคากระทะไอ้นี่หน่อย เขาเรียกอะไรกระทะปีเนียมใช่ไหมพี่
ปีเนียมอาโค
ปีเนียมอาโค
ของญี่ปุ่นแท้แหละ
คู่กันเท่าไหร่ครับ
วงละ 4,500
วงละ4,500เดี๋ยวนะ หนึ่งสองก็ใส่แค่ข้างนอกใช่ไหมพี่ข้างในไม่ได้ใส่
ใส่แค่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก และนี่ราคาที่ได้ครับสำหรับล้อปีเนียม27,000เลยครับทุกคน โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม โอ้ อันนี้ก็เป็นเครื่องปั่นไฟมือหนึ่งเลยพี่ มือสอง อ๋อ อันนี้เช่าหรือซื้อขาดครับ
ซื้อมา190,000
อ๋อ ซื้อเลย
ใช่
190,000นะครับทุกคน แต่สภาพมัน80%นะ80-90%อะ
เก้า
อืม
ลากผมได้สบายไม้มันยังต่ำเลย
อืม ครับ มันใช้งานมากี่ชั่วโมงแล้วพี่
พันกว่าชั่วโมงเอง
อ๋อ1,000 กว่าชั่วโมงไม่เท่าไหร่
แต่ว่าเป็นเครื่องเก่าใช่
ใช่ครับ
เก่าญี่ปุ่นนะ
ครับ โหนี่ครับผม ของแต่งพี่เขาก็เข้าประมาณนี้เลย ข้างในได้จัดเต็มไหมพี่หรือจัดแต่ข้างนอกอย่างเดียว
แต่ข้างนอกข้างใน
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากครับ อันนี้พี่มาคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ นู่นละ
ข้างในมันก็เลอะเทอะข้างใน
เร็วๆหน่อยไม่เป็นไรพี่ ผมให้ดูข้างนอกพอ ข้างในก็เหมือนกับบ้านหลังนึงอ่ะ โอ้นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
เอ็นรูปหรือเปล่าอะไรอะไรก็ไม่รู้
เหรออารูปน่าจะใช่อะผมไม่รู้ว่าสงสัยผมถามก็ได้ <laughs> เนี่ยนะแค่นี้อย่างเดียว
โดนมา400 กว่าบาท ใช่
เนี่ยนะ ทุกคนแค่นี้พี่เขายังซื้อใส่คิดดู400 กว่าบาท <laughs> แต่รวมๆคือสวยมากๆเลยนะครับผม ผมไม่สนใจอะไรแล้วผมส่วนมากผมจะสนใจกับชุดหัวเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะ ผมจะหามาใส่รถพ่อตาไง อันนี้เป็นตัวเดียวกัน3 4
ใช่
8 เกียร์ คือผมอยากได้ทรงนี้เลยจริงๆเวลาผมไปเจอรถหลายๆคันแล้วบางคันนะเขาไม่เข้าตา คือเขาติดอันนี้เขาจัดเต็มเกินไง ผมแบบงบน้อยผมอยากได้แบบนี้มากกว่า
เรียบชอบเรียบ
ใช่ มันดูสายคลีนไง แล้วยิ่งวิ่งกลางแดดนะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหสวยมากๆ ผมเคยวิ่งสวนกับพี่ครั้งหนึ่งแล้ว ก็ได้แต่วิ่งสวนกันนะครับ แล้วก็บีบแตรอย่างเดียว <laughs> นี่เจ้าของรถ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ดุย
พี่ดุ๋ยใช่ไหมพี่อายุเท่าไหร่ละ
อายุ27
อายุ27อ๋อ ก็เดี๋ยวฝากช่อง TikTok นะครับผมใครอยากจะเห็นคันนี้บ่อยๆก็เดี๋ยวฝากช่อง TikTok ไปติดตามกันได้นะครับผมเฮ้ยด้านหน้าจะประมาณนี้เลยครับทุกคน ก็เดี๋ยวพี่เขาจะออกเดินทางแล้ว เดี๋ยวผมก็จะกลับรถผมแล้วนะครับ เดี๋ยวมีช่างมาเช็คตู้ผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะเข้าลงนะครับ ทุกคนก็นี่ครับผมฝากติดตามวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันมิตรภาพครับผมโอเคครับทุกคน ตอนแรกก็ว่าจะกลับแล้วครับทุกคน <laughs> ไปมาผมต้องเดินข้ามแล้วก็คือรถมันเยอะนะครับแต่พี่เขาก็จะต้องยูเทิร์นผ่านหน้าลงผมอยู่แล้ว แล้วผมได้มุมมองคลิปแบบเขาวิ่งไกลๆแล้วไงเดี๋ยวได้ดูท้ายคลิปนะครับผม นี่ก็ได้มานั่งรถหล่อครั้งแรกเลยครับ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> นี่พี่เขาก็ตีเป็นเบาะนอนนะฮะ อันนี้มีลำโพงไหมพี่
ใช่ ไม่มีเก็บของแล้วไม่เก็บของเฉย
ไม่มีเนาะ อ๋อ คันนี้ได้รีไหมครับ
ไม่นะ
เดิมๆเลย
เดิมๆใช่
แต่งแค่ภายนอกอย่างเดียว นะครับทุกคน หมูก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม พาทุกคน นั่งรถรอฮะ นี่ ไปครับผม พี่เขาก็จะออกเดินทางไปคืนตู้ที่แหลมฉบังท่าเรือ B2 ใช่ไหมครับ
ใช่มีสอง
อ๋อ พรุ่งนี้ก่อนเที่ยง
ใช่ก่อนเที่ยง
<laughs> แล้วพี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ จากนี้ไป
ประมาณสัก13 ชั่วโมง
13 ชั่วโมงไป ครับผม
แบบไปเรื่อยๆ13 ชั่วโมง
เพราะว่าเราไม่ต้องรีบอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้คืนไม่ได้คืนนี้ซะหน่อย
ใช่คืนก่อนเที่ยงพรุ่งนี้
ใช่ สบายสบายเลย เอ้ย <laughs> คนขับก็หล่อนะครับผม ไม่แพ้รถเลยทีเดียวเชียว เอ้ย ไปครับผม ตื่นเต้นฮะ ได้นั่งรถ อันนี้ผมพี่ซื้อมาใช่ไหม
ใช่
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยนะ
ญี่ปุ่น
อันนี้ญี่ปุ่นใช่ไหมพี่ เขาเรียกงานอะไรครับ
ไม่รู้เว้ยแต่ว่าที่แน่
ไม่รู้ซื้อมาเท่าไหร่ครับพี่
1,500
1,500แค่นี้นะ เนี่ยนะทุกคนเนี่ยแค่เนี้ย1,500ทุกคน คิดดูดิ
แพง
<laughs> อะไรที่เราชอบไม่ว่าจะแพงเท่าไหร่เราก็ซื้อใส่ได้เลยพี่
ใช่นี่
เท่าไหร่ครับ
2,200
ไอ้แค่นี้นะ 2,200มันนิ่มไหมพี่
ไม่นิ่ม
ไม่นิ่ม
ตัวนี่มันอยู่ประมาณสัก1,800
1,800
แต่ว่าตัวนี่พี่ไม่ชอบตรงที่มันได้อะ
อ๋อ
ได้มันจะแล้วเวลาเราจับไปนานมันขาด
อ๋อ อ๋อใช่ครับ แล้วต่อไปอ่ะขี้ฝุ่นมันเข้าไปเกาะเยอะ
ใช่แต่ว่าอย่างนี้มันเป็นนี่มัน
ใช่ มันทำความสะอาดง่าย
ใช่
ใช่ครับผมนี่นะคุณ
ดีว่ะ
เป็นดอกไม้ แต่พี่เขาบอกมันไม่นิ่ม แต่ว่ามันสวย แต่ผมว่ามันสวยจริงแหละ
ใช่เป็นงานญี่ปุ่นเลย
โอ้ส่วนมากพี่เขาจะเน้นเป็นของญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม อันนี้พี่เขาอยู่คนเดียวนะครับผม มาคนเดียวเลย ชิวๆ
ใช่คนเดียว
วิ่งตู้เหลือก็มันเหนื่อยไหมพี่ถามจริง
มันก็
เขา
ถ้าตู้ด่วนก็เหนื่อยนะแต่ว่าถ้าตู้ไม่ด่วนมันก็ปกติ
ครับผม แล้วเขาบอกว่าจะมีเหนื่อยก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการคืนตู้ ถ้าว่ารถเยอะมันก็ต้องรอ
ถ้าเวลาเป็นโคชซิ่งพวกเนี้ย
ครับ
มันต้องด่วนไงโคชซิ่งก่อน
อืม
สมมติต้องคืนตู้ก่อนตี 5อะไรประมาณนี้เอาเราก็ต้องด่วนแหละประมาณนี้แต่คืนตู้ก่อนเที่ยงเราก็ไม่ด่วนเราก็ไปเรื่อยๆประมาณมันก็ไปถึงเกือบเช้าเลยนะ
อ๋อใช่ เราไปเรื่อยๆแบบ ครับผม
ประมาณเช้าเลย
ใช่ครับผมก็ อันนี้ก็ม่าน
มาญี่ปุ่น
อันนี้ก็ญี่ปุ่นนะครับแต่ก็
แล้วไม่ได้ทำรางไง
ไม่ได้ทำรางด้วย <laughs> เอาหน่วยกู้รัฐ
ยังไม่ได้ทำรางตัวเนี้ยเพราะพี่ยังไม่มีรางไง
โอเค อ๋อ
กำลังหาซื้อราง
อ๋อ ใช่พี่ที่มันจะเป็นรางล้อนะค่อยเลื่อนเอา ปิดหมดเลยทั้งคัน
หาซื้อรางอยู่2,000 3,000นนรางแพง
อืม ครับผม ผมตื่นเต้นมากเลยได้นั่งรถพี่แล้วเนี่ย อันนี้มันเป็นกระจกเขาเรียกทรงอ้วนไหมพี่แบบนี้
ขาอ้วนปรับไฟฟ้ามันเป็นตัวแบบปรับไฟฟ้าเป็นตัวพับเลย
อ๋อนี่พี่ปะสามารถปรับได้ด้วยอ๋อมันมีสายอยู่นี่น่ะสายไฟฟ้าอ๋อ
ใช่
โอ้แต่มองดูมันอันใหญ่มันแข็งแรงนะ ถ้ามันไม่เหมือนของแต่งของ36
ใช่
36มันอันเล็กกว่านี้เยอะเลย
36มันเหมือนแบบ มันไม่มีของญี่ปุ่น
ใช่ครับ
แต่ว่าพวก HiNO มันมาใส่กันได้หมดพวกซีรีส์7
ใช่ ใช่ใช่อันนี้มันน่าจะเป็นของซีรีส์7ผมว่า
ซีรีส์5 ใช่ของซีรีส์7ขาอ้วน
มันอ้วน
กับมอนิเตอร์ก็ใส่กันได้
ผมคิดถูกแล้วที่ว่าให้พี่ไปส่งอ่ะผมจะได้มาถ่ายมุมมองนี้คน นั่งข้างไปด้วย <laughs> ไหนครับ
แม่รถบ้านเดียวกัน
อ๋อ36ใช่ไหมพี่
ใช่
ครับทุกคนคันนี้มีแต่แล้วเราก็ต้องได้ ฟังสามชา เฮ้ยสุดยอดครับผมสี่ปากผมว่าทำไมเสียงมันดังชัดจังโอ้หันปากมาข้างหลังผมนี่เอง
ใช่
<laughs> ตอนนี้เราก็มาถึง ลง ที่รถผมแล้วนะครับพอดีพ่อโทรมาด้วยเมื่อกี้นี้ว่าจะให้ดูตู้นะครับให้ช่างมาเช็คตู้เดี๋ยวผมก็จะได้ถอยเข้าลงคืนนี้แล้ว พ่อผมตอนนี้เอาง่ายๆแล้วผมเหมือนจะเป็นลูกพี่เขาแทนแล้ว
อื
<laughs> ใครเห็นปุ๊บเขาบอกว่าอ้าวลูกน้องไปไหนอะผมบอกไล่ลงบ้านไปแล้วนู่นนะพี่ไปจอดต่อตูนนู่นเลย
ม
ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาถ่ายมุมมองรถหล่อนะครับ ตอนออกตัวไปด้วยต้องขอบคุณพี่มากนะครับพี่ชื่ออะไรนะผมลืมชื่อแล้ว
ดุยดุย
อ๋อพี่ดุ๋ย
ดุยจอดหน้า
โอเคข้างหน้าก็ได้พี่ข้างหน้าก็ได้เพราะว่า ข้างหน้ารถคันนี้ก็ได้ เพราะเดี๋ยวผมจะต้องเดินออก
หน้าไม่ได้มีรถเก๋งจอดอยู่
อ๋อตรงนี้ก็ได้ครับรถยังไม่ออก ขอบคุณมากครับพี่ดุ๋ย
ได้ได้
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ก็มาแล้วผมก็ยังไม่ได้ออกหรอก
ไม่ ใช่
แล้วพี่ก็ต้องมาขึ้นแผงนี้นะเดี๋ยวผมเข้ามาเที่ยวใหม่
อืม อยากถ่ายคลิปได้เดี๋ยว
ได้เลยครับผม
โอเค
มีไลน์มี TikTok คุยกันแล้วโอเคครับพี่เดินทางปลอดภัยครับ
ได้
ครับผมไปครับทุกคน ขอบคุณรถหล่อมากครับที่อุตส่าห์มาส่งเอ้ย หล่อมากเลยอ่ะโหโคตรสุด ไปพี่เขาออกตัวละ ไปเลย มาแล้วรถหล่อขอบคุณมากครับผมที่มาส่ง ไปนั่งรถหล่อด้วยและถ่ายคลิปลง YouTube แล้วนะครับผมเดี๋ยวฝากกดติดตามเข้าไปรับชมคลิปกันได้แม่สิงเพชรพี่ดุ๋ย ขอบคุณมากครับหล่อมาก เดินทางปลอดภัยครับผม ยินดีที่ได้รู้จักครับผม ไปแล้ว ไปแล้วเดินทางปลอดภัยครับผม แม่สินเพชรจริงหล่อมาก อ๋อฮะเข้าลงนี้เองแจ๋วเลย ล่าสุดมีคนแอบหนีเที่ยวครับผม เป็นใครมันไม่ได้เลย 1 VP เอง มันไม่แวะนี่เลย ไปแล้ว